ชะยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระหังเยปิวิสุนาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเปปันติทิตาไมหังมันทะเกเตมุนิสรา สีเสปติทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัมภคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทิเน โกทัญโย ปิติภักขัสมิง โมคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปฏิภาคัสมิง สุริโยปะวะ พังกโร นิสสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงขโว กุมมารกัสสโปเถโรมเหสีจินติวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอุคุลิมาโรจะ อุปลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะราเยติระกามะมะ เสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินาสากวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชะรันตาสีระเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสี ทักขิเน เมตตสุตกัง ทะคัญชังปะชะโตอาสี วาเมอังคุลิมากรัง ขันธโมปะ ระปะริตัจจะ อานะอายานาภิยสุตกัง อา อากาเสชะนันชะทะนันอาสี เสสาปการะสันติตา ชินานาวรสัญยุตตา สัมตัมปากะการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรันมันตุปัทถวา เส อเสสาวินะยันยันตุ อนันตชินาเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สทาสันพุทธปัญชเร ชินาปัญชระมัตมันหิ วิหิรันตังมหิตะเร สทาปาเรนตุมังสุเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุทัตปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สันธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญชเล พหุงสหาสภามินินมิตสาวุนันทังคีรีเมฆรังอุทิตโครัตเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิมาราติเลกัมมพิยุชนิสพังรันติงโคลัมปนาภวกมะขะยัคขันทังขันทีสุทันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานินาราคิริงคชวรังอติมันตภูตังทาวันคิจากมสนีวสุทารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิอุคีตคาตขมติหัตทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตังอินทีภิสังคตมโนชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิกันตวานิกันทมุทธรังอิวิคัมพีนียาติจายาวุทุทธวจนังชนกายมันเตสันเตนะโสมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิสัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปัชริโตชิตวะ มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานินันโทปนันทพุจกังวิพุทธังมหิทธิงปุนเตนะเถระพุจ นัทมาปยันโตอินทูปเทสวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิทุกขาหาทีทพุชเคนะสุทันทหัตทังพรัมมังวิสูทิชุติมิทิภกาพิธานังญานาคเทนวิท วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอัตถคาทายโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสะพะปานินางปูเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวัญเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปาราชิตปัสลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปันโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหูติตังสุขโนสุมุโหโตจยุสึสุยิกทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณีทีเต ปทาขินาปทาขินานิกันตวานิลพันตันเตปทาขิเนภวตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสะพพุทธานุภาเวนะสทาสุธีภวันตุเตภวตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุธีภวันตุเตภวตุสาภมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุธีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปมะเรโพธิมะเรตหิงตหิงตาธัมมเทเนนะภะวันตุปูชิตาโสติงกโรเตทวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาเทนปติอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสรยา สัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราพุชชาเยปิอัตจะอัตถสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปะ ปะปาติตานิยานิกังธัมมวรังปฏิจะเตสัมเพปิทุก ขัสสะกโรตุสังขยัง ธาตุจิตลังสตังธัมโมธัมมัญจราจะขะปุคราสังโฆโหตุสมังสมัคโควะอัฏฐาจะ ยะจะหิตยะจะอัมเหรักขตุสัม ธัมโปสัมเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันปะสันนาโหตุสัมเพปิปานิโนปุณทสาสเน ธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุติภาวายะสันตานังสมิทังเนทุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัฏฐระชังนินิจจังรักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขาภยัปปัตตาจะนิพยา โลกัสปัตตาจะนิโสภาโหตุสัพเพปิปานิโน เอ เอนตาวตาจะอัมเหหิ สัมภะตังปุญญังสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปันติสิทธิยา ทานังทะ ทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิตะภิรตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรัตปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังระหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีนิรันตรัง สัม โหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสุภสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพ สังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ